สวัสดีค่ะ พบกับเมียเอกรถไถเดินตามมือ2นะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตสินค้านะคะ พามาชมบรรยากาศ ที่กำลังทำเครื่องให้ลูกค้าอยู่นะคะ ตัวนี้เริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ เป็น RT 110 นะคะ ตัวเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เปิดไม่ได้รื้อเลยนะคะ ตัวนี้ เตรียมจะส่งให้ลูกค้าที่บ้านล่องตะแบกอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็มาเอาไปหลายคันแล้วนะคะ คนนู้นเอาไปคนนี้เอาไปก็เลยบอกต่อๆกันมานะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวช่างนะคะ ก็จะเก็บรายละเอียดต่างๆภายนอกให้นะคะ คือข้างในจะไม่ได้เปิดนะคะ เพราะเครื่องตัวนี้นิ่มเลยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ใครได้ไปก็ใช้งานอีกยาวเลยค่ะ ตัวนี้ นะคะ แล้วก็มี ที่กำลังจะจัดส่งนะคะ ตัวนี้ ยันม่า เห็นไหมเอ่ยยันม่านะคะ ยันม่าตัวนี้เป็นเจ้าพลังนะคะ ตัวนี้เตรียมจัดส่งให้คุณตุ๋ยรีโวซิ่งนะคะ เดี๋ยวไปส่งให้พวกนี้นะคะ ของเพื่อนคุณตุ๋ยเขานะคะ พอดีเอาไปตัวนึงละ โอเค ใช้งานโอเคเลยนะคะ ตัวนี้ก็เลยได้ไปส่งอีกนะคะ ผิวขาวๆเดิมๆเลยค่ะ ข้างในไม่ได้เปิดไม่ได้รื้อเลยนะคะ เสียงนิ่มเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ภายนอกนี่คือเราขายตามสภาพก็จริงนะคะ แต่ภายนอกนะคะ ตัวนี้ เราเป็นลูกค้าเก่าเนาะเราก็เลยเพิ่มทำสีให้นะคะไปนะคะ ให้สวยงามพร้อมใช้งานนะคะ น้ำมันเครื่องอะไรก็เปลี่ยนถ่ายให้มันให้ใหม่หมดค่ะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ 95 ET 95 ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็เข้ามาดูพร้อม RT เลยนะคะ ลูกค้าในบ้านนี่แหละนะคะ เอาเครื่องพร้อมโครงค่ะ ตัวนี้ช่างนะคะ เปิดเช็คให้แล้วนะคะ ตัวไหนเปิดนะคะ แม่ค้าก็จะแจ้งว่าเปิดเนาะตัวไหนคือไม่เปิดก็จะบอกว่าไม่ได้เปิดซ่อมนะคะ แต่ว่าเครื่องทุกตัวนะคะ ถ้าขายเป็นตามสภาพไม่ได้เปิดซ่อมนะคะ ก็จะข้างนอกนะคะ ก็คือจะเก็บรายละเอียดให้หมดเลยอะไหล่ตัวไหนที่ว่ามันชำรุดทรุดโทรมเนาะสึกหรอใช้งานไม่ได้แล้วก็จะเปลี่ยนให้ใหม่หมดค่ะ ไม่ใช่ว่าสักๆจะล้างขายอย่างเดียวนะคะ โอ้ยกว่าจะได้ขายค่ะ เยอะสิ่งเหลือเกินนะคะ ก็มีตัวนี้ค่ะเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลย เป็นยันม่าเจ้าพลัง105นะคะเผื่อใครหาอยู่นะคะ นี่โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวช่างก็จะเปิดเปลี่ยนลูกปืนนะคะ เพราะว่าติดเครื่องและเครื่องดังนะคะ แต่อย่างอื่นโอเคนะคะ ก็เดี๋ยว ไม่รู้นะคะว่าแม่ค้าจะได้ลงคลิปไหมอาจจะมีลูกค้าหน้าบ้านมาปิดไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจก็ช่วงนี้หาใช้งานอยู่นะคะ อยู่ใกล้โซนบ้านหนูนะคะ ดงขุยใต้ชนแดนเพชรบูรณ์นะคะ เข้ามาดูได้เลยหรือจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0932677330 ค่ะ หนูมีบริการจัดส่งทั่วไทยค่ะ ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาดูนะคะ แอดไลน์ ID AEK1719 นะคะวิดีโอคอลมาดูของได้นะคะ ต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้คือจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าลูกค้าหน้าบ้านค่อนข้างเยอะค่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตกันเนาะแล้วก็ ก็เลยหาเครื่องเข้าไว้ใช้หน้าแล้งนะคะทำนาบ้างทำข้าวโพดบ้างนะคะ ใครสนใจนะคะ ถ้าหนูไม่ได้ลงคลิปนะรีวิวนะคะ หนูยังขายอยู่นะคะ สนใจนะคะ อยู่ใกล้เคียงกันเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่หน้าบ้านเลยค่ะ พิกัดร้านหนูนะคะ อยู่ที่บ้านดงขุยใต้ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ราคานะคะก็มีทั้งถูกทั้งแพงนะคะ ก็ว่ากันไปตามรุ่นตามสภาพตามยี่ห้อนะคะ ใครสนใจก็โทรมากิ้งกังหากันได้ค่ะ อยู่ใกล้แถวนี้นะคะ หาใช้งานมาดูบ้านหนูก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปไกลเนาะไม่ถูกใจยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ แม่ค้า ก็ มีบริการจัดส่งนะคะ ใครหาใช้งานก็นี่เลยนะคะ ตามสภาพมีตามสภาพเช็คสภาพให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ